เดี๋ยวอาจารย์ชัดขอตัดไปที่อาจารย์เคแป๊บหนึ่งนะเพื่อเตรียมภาพนะคะ
ได้ ได้จ้ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะที่รัก
พร้อมมากไหมคะ
พร้อมมากไหมคะเลขธูปมาแล้วนะคะเลขธูปมาแล้วนะนะดีใจด้วยสำหรับคนที่คอยนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์ชัดขอตัดไป
เพราะคุณจะเจอในสิ่งที่ใช่และใจที่ชอบ <laughs> พิมพ์ให้หน่อยจ้ะเลขธูปสุดปังระหว่างที่อาจารย์ชัด เคลียร์หน้าจอให้จ้ะ อาจารย์ชัดจะเคลียร์หน้าจอขึ้นให้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตขึ้นขึ้นวันที่ขึ้นกับเลขทูบด้วยคู่กับเลขทูบด้วยอาจารย์
ได้ได้เดี๋ยวขอ
จะได้ไม่โดนวน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอวันที่ขึ้นกับเลขธูปเลยนะจ๊ะพี่จัดนะคะ นะเพื่อให้พี่ๆได้มีโอกาสดูเลขธูปของจริงเพจจริงตอนนี้คนดูอยู่นะดูง่ายๆเพจจริงตอนนี้คนดูอยู่ตรงนี้คำว่าสดแล้วคนดูอยู่ตรงนี้เห็นไหมจ๊ะคนดูอยู่หนึ่งพันหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบสี่คน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบสี่คนอย่างที่บอกเสร็จที่รักขานะคะวันนี้เราปล่อยเลขธูปโดยที่ไม่ได้ ซี เอฟ สินค้ากราบขออภัยด้วยใครอยากได้อะไรเก็บไปคอยพรุ่งนี้เด้อพี่จ๋าเด้อนะเลขธูปชุดนี้เราจุดให้ก่อน ใส่ไปในกล่อง ซี เอฟ สินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าพี่ๆหลายคนหลายท่านบอกว่าหนูต้องการคลิปวิดีโอยืนยันค่ะอาจารย์ค่ะ ว่าที่หนู ซี เอฟ ไปนั้นมันใช่เพจจริงไหมนะคะหนูค่อนข้างเป็นกังวลเพราะอาจารย์เคเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วนะคะอาจารย์เคก็ยอมรับบอกว่าความสวยของอาจารย์เคหน้าตาของอาจารย์เคไปทำลายพี่ๆนะคะ <laughs> เลขธูปสุดปังมาแล้วจ้า นะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดรอเตรียมหน้าจอนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะพิมพ์ขึ้นเป็นตัวเลขให้ด้วยว่าคลิปวิดีโอนี้อยู่ในวันที่เท่าไหร่นะเพื่อให้พี่ๆได้มีโอกาส เจอเลขธูปแล้วก็ให้รู้จะได้รู้ว่าเป็นเพจจริงนะคะวันนี้วันที่สิบสี่นะคะวันนี้วันที่สิบสี่เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเป็นเลขธูปของกลางเดือนกันยายนนี้ค่ะอีกสองวันเนาะให้พี่ๆไปหาซื้อ lottery เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดไปพรุ่งนี้เลยนะคะเด้อพี่ให้พี่ๆพิมพ์ให้หน่อยจ้ะว่าหนึ่งสุด
ชัดเจน ชัดเจน
ปังพี่
หนึ่งสุดปังค่ะ
พี่ๆพิมพ์ให้หน่อยสาธุใครพิมพ์ให้อาจารย์เคให้เราถูกให้เราถูกโชคหมู่ร่วมกันนะคะให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะคะเลขแรกค่ะที่รักค่ะหนึ่งสุดปัง ขอบพระคุณพี่ยุพินมากๆค่ะ ขอบพระคุณพี่จันทิมาค่ะหนึ่งสุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะที่รักค่ะ ขอบพระคุณพี่อินทิราจ้ะ ขอบพระคุณพี่ทิติพรค่ะขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่พิมพ์ให้
โอ้โห โอ้โห
หนึ่งสุด ปัง
แฟนเพจน่ารักมากเลยอะ แฟนเพจพิมพ์กันมารัวมากเลย
ขอบพระคุณคุณปราณีขอบพระคุณพี่ปราณีขอบพระคุณพี่ยุพารัตน์ค่ะนะคะ
น่ารักมากๆนะครับน่ารักมากๆนะครับน่ารักมากๆครับ
หนึ่งสุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะที่รักค่ะ
อ่ะ หนึ่งมาชัดเจนนะครับหนึ่งมาชัดเจน
อ่า
หนึ่งมาชัดเจน
หนึ่งสุด ปัง
แล้วเดี๋ยวจะบอกนะอาจารย์มีเลขทูปแท่งนี้มีมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นด้วยนะ เลขทูปแท่งนี้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
ตอนที่อาจารย์ชัดจุดนะที่รักนะฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอาจารย์
อ่าไม่ได้เลยนะ
เพราะมันต้องเฉลยตอนแท่งสอง
ต้องเฉลยตอนแท่งสองนะ
ต้องเฉลยตอนแท่งสอง
ได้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  โอ้โหอยากจะเล่าเลยคันปากจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเลยค่ะอาจารย์ขา
คันปากเลยใช่ไหมอยากเล่าเลย
เรื่องของปังๆเลยอยากจะเล่าจังเลย
เรื่องปาฏิหาริย์นี่เขาบอกเลยว่าเกิดขึ้นกับเพจอาจารย์ชาติอาจารย์เข้เนี่ย
บ่อยมาก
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 บ่อยมากจริง
หนึ่งสุดปัง
เอามาเลขที่สอง
เรารอเลขที่สองกันเลยค่ะที่รัก
ขยับตัวหนังสือออก ให้แฟนเพจได้ลุ้นกัน
หนึ่งสุด ปัง
อ่ะมาแล้ว มาแล้ว อาจารย์ชัดเห็นแล้วนะเนี่ย
หนูยังไม่เห็นเลยอาจารย์
เห็นแล้วนั่นเนี่ย
อาจารย์จะเห็นก่อนเพื่อนนะถูกแล้วค่ะ
ไม่ใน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 จออาจารย์ชัดจะเห็นก่อน
นะ ใครที่ชมสัญญาณสดพร้อมกับอาจารย์เคจะยังไม่เห็นค่ะ แต่ว่าเราถึงบอกว่าอุ้ยทำไมคือเว้นระยะห่างไกลจังเนาะโอ้ยปลายมาแล้วอาจารย์ปลายมาแล้วปลายมาหน่อยนึงแล้ว อืม ที่รักถึงหรือยังเห็นกันบ้างหรือยังจ๊ะ
มาแล้
อ่า
ว มาแล้ว มาแล้ว
มาลืนรวยจ้า นึกว่าตัวเองเป็นคนขาย lottery ไงอาจารย์นะ
มาลืนนี้รวยจ้า
เลข lottery เขาต้องเวลาแม่ค้าเขากดกิ่งมานะคะ
ต้องเรียก
บางคนก็บอกพรุ่งนี้รวยถ้าหวยใกล้ออกนะ
อีกสองวันรวยสองวันรวยจะสองวันรวย
มาลืนรวยจ้าเอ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 าเลขมาแล้วที่รักนะ
อาจารย์ถ้าถ้าขึ้นอย่างเงี้ยมันชัดอยู่แล้วล่ะ
ถ้าขึ้นอย่างนี้มันจะเป็นเลขอะไรได้ไหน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 
อ่ะแฟนเพจใครเห็นใครเห็นแล้วคิดว่าเลขอะไร
อ่า
นะครับใครที่เพิ่งเห็นเลขทูปแท่งนี้เป็นแนวทางกดพิมพ์ให้อาจารย์ชัดหน่อยครับ อ่ะ
นะ
เลขอะไรเอ่ย
เห็นมาครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
มาครึ่งทางแล
มาค้รึ่งหนึ่งแล้ว
ว
มาครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
โอ้ โอ้ โอ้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 ชัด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 
อ่าอาจารย์เรียกชื่อตัวเองทำไมคะ
อ่าชัดชัดชัดเจนไงชื่ออาจารย์ชัดก็ชัดไง
ธูปแท่งนี้เป็นธูปของอาจารย์ชัดที่จุดไว้นะคะที่รักนะคะ
อาจารย์ชัดก็ต้องชัดเจนฮะ
อาจารย์ชัดเนี่ยนอกจากจะชื่อชัชวาลแล้วนะคะเวลาให้หวยปีนี้เป็นปีทองของอาจารย์ชัดค่ะ อ่า
สังเกตนะเลขทุ่มทูบแท่งของอาจารย์ชัดนี่จะปังบ่อยมากเลยนะ แต่ก็จะมีแบบหยิบของอาจารย์เข้มาผสมมั่งอะไร <laughs> ก็มีนะเพราะว่าความเฮงความปังต้องอาศัยบุญเสริมกันเนาะ
นะ จ้ะ
อืม
ปีนี้เป็นปีวัวทองค่ะอาจารย์เป็นปีของคน
ครับ
เอ่อเกิดปีฉลูค่ะนะคะ
อ่ะโอ้โหใช้ได้ มาชัดเจนเด่น
เริ่มชัดแล้วนะคะที่รักนะคะ
ชัดเจนเด่นชัดเจนเด่น
ห้า สุดปังแฟนเพจพิมพ์ให้หน่อยค่ะ ห้าสุดปัง ห้าสุดปังนะโอ้โห เป็นเลขที่ใช่เป็นใจที่ชอบนะหนึ่งห้าก็สวยนะอาจารย์
ใช่
หนึ่งห้าก็สวยนะคะแฟนเพจหลายคนหลายท่านบอกเออหนึ่งห้าเออที่รักเป็นเลขอะไรที่ สวยมากด้วยด้วยซ้ำไปนะเดี๋ยวเรามาดูเลขที่สามกันค่ะที่รักค่ะ
เพจได้แล้วนะครับ
อ่านะ
พรุ่งนี้
ได้จ้าได้จ้า
พรุ่ง
สินค้าวันนี้ปล่อยแค่นี้พอนะคะ โอ้ คนดูเป็นหมื่นกว่านะปล่อยสินค้าเหมือนไม่อยากขายใช่จ้าพี่จ๋าไม่ใช่ไม่อยากขายแต่ว่า
เซฟไว้ก่อน
ข้อความแชทเพิ่งตอบได้เมื่อสักกี้เอง ได้พรุ่งนี้จะมาจัดโปรโมชั่นน้ำพริกให้สาแก่ใจเลยทีเดียวนะคะพี่จ๋านะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะโปรโมชั่นน้ำพริก อร่อยแซ่บเวอร์
พอพานสองเจ็ดเก้าคือพ่อปู่ด้านหลังเลขธูปนะครับโอ้มาแล้วอาจารย์
นะคะ ด้านหลังเลขธูปค่ะ
มนมนมาแล้ว
มนมน มาซีมาซีมาเป็นแฟนพี่สิมาเลขน้องมานะคะหรือเรียกมาเลขมา <laughs> สร้อยอย่างเดียวราคาเท่าไหร่จริงๆสร้อยอย่างเดียวหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่พรุ่งนี้อาจารย์แค่มาจัดให้จุใจดีกว่า พี่ๆท่านไหนที่รอการเอฟสินค้าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาจัดให้จุใจนะคะ
อ่ะของใครที่แอดมินยังไม่ตอบรอบที่แล้วนะครับ Facebook เพิ่งปลดบล็อกอาจารย์พูดหน่อย
สำหรับใครที่นะคะยังไม่ได้รับสินค้าบอกเลยค่ะติดตามสินค้าค่ะใครได้รับสินค้าแล้วแจ้งให้หน่อยค่ะบอกได้รับแล้วเด้อในข้อความแชท Facebook นะคะนะคะให้คนสวยหน่อยนะพี่จ๋านะ
อ่ะใครได้รับแล้วอาจารย์ช่วยช่วยบอกให้แฟนเพจได้ทักจะได้มีจะได้มีความจะได้มีแฟนเพจทักมาก่อนแอดมินเราจะได้ตอบได้ มาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ตา
เลขสวย
โอ้เดี๋ยวลืมใส่วันที่
นะเดี๋ยวใส่วันที่ไว้ให้นะที่รักนะ นะ นะคะดูซิสวยได้ใจไหม สวยได้ใจแฟนเพจไหมเลขธูปแท่งที่สองพรุ่งนี้นะคะแล้วจะมากับเลขนอนมาหรือเลขฝันให้ด้วยนะคะนะที่รักนะคะ
โอ้ โอ้ โอ้เลขธูปขยับ
เลขธูปขยับเด้งนิดนึงค่ะที่รักนะคะ
เด้งนิดหนึ่งเด้งนิดหนึ่ง
เด้งนิดนึงเด้งนิดนึงนะ อ่า
อ้าว
อ่า
อ้าวพิมพ์ไปด้วยกันพิมพ์ไปพร้อมกัน
อ้าว
เห็นเลขแล้วพิมพ์เลขสามตั้วว่าสุดปัง
ชัดเจนแล ว พิมพ์ให้หน่อยสามตัวข้างหน้าแล้วเขียนคำว่าสุดปังตอนท้ายค่ะนะคะ
อ่ะ
กำไรปีเสียได้รับแล้วสวยมากขอบพระคุณพี่ธนธนพลมากๆจากพี่จ๋านะคะอ่าหนึ่งห้า เก้าสุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะ
หนึ่งห้าเก้าสุดปัง
หนึ่งห้าเก้าสุด ปัง หนึ่งห้า เก้าสุดปังนะใครดูวันนี้ขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันพรุ่งนี้จุดแท่งที่สองแล้วเดี๋ยวจะไขว้เลขให้ด้วยที่รักค่ะพรุ่งนี้แท่งที่สองนะคะพรุ่งนี้เปิดคลิปแท่งที่สองแล้วจะไขว้เลขธูปให้ด้วยเมื่องวดที่แล้วอาจารย์เครีบไปหน่อยไม่ได้ไขว้เลขธูปให้นะคะสี่เจ็ดห้ามาจังๆนะคะสวัสดีคุณแคทเบสสวัสดีพี่หมุนตาจ้า นะพี่เขาบอกว่าได้มาแล้วหนึ่งใบเย่ๆดีใจด้วยนะคะพี่จ๋านะคะหนึ่งห้าเก้าสุดปัง
ใครได้มาบ้างแล้วหนึ่งห้าเก้า
หนึ่ง ห้าเก้าสุดปัง
โอ้ยเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เอา lottery มาอวด
พรุ่งนี้อาจารย์ชัชจะเอา lottery มาให้ดูนะพี่จ๋านะคะพี่ๆแคปไว้ได้เลยนะจ๊ะโอ้โหเลขต้องบอก